จำได้ไหมตอนต้นปีนี้ที่เศรษฐกิจจีน
อืม
ยกเลิกนโยบาย Zero COVID อะจำได้ไหม
อ๋อใช่ครับทุกคนตื่นเต้น
ตัวทุกผมเองก็คิดว่าจีนเนี่ยแหละจะมาเป็นพระเอกดึงเศรษฐกิจโลกให้หลุดจากภาวะที่ความไม่แน่นอนถูกไหมเพราะตอนนั้นเศรษฐกิจโลกถูกกระทบจากเรื่องโควิดเรื่องสงครามเรื่องอะไรต่ออะไรราคาพลังงานปรับสูงขึ้นเนี่ย ก็เลยคิดว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยก็น่าที่จะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจโลก งั้นถ้าเราดูตัวเลข การขยายตัวของเศรษฐกิจจีนในช่วงไตรมาสที่1เนี่ยทุกคนก็ดูแล้วว่าเป็นตัวเลขที่ดูแล้วก็น่าจะพอใจนะเข้มแข็งได้ แต่พอไปพอมาเนี่ยมันเกิดภาวะที่ว่าเศรษฐกิจจีนเริ่มที่จะชะลอลง ยกตัวอย่างตัวเลขล่าสุดที่ออกมาตัวเลขไตรมาส2เนี่ยนะ มันเพิ่ม GDP Q on Q เนี่ยมันเพิ่มจากไตรมาส1เพียงแค่ไม่ถึง 1% นะ มันก็เลยสะท้อนเลยว่าโมเมนตัมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนขณะนี้ชะลอลงค่อนข้างที่จะมาก และมันเป็นการชะลอตัวที่สะท้อนทั้งความอ่อนแอของการใช้จ่ายภายในประเทศ แล้วก็ความอ่อนแอของการส่งออกเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเองก็ชะลอ ก็กระทบ การส่งออกของสินค้าจีนนะที่ไปขายในต่างประเทศ มันก็เลยมีผลมันมาถึงตัวเศรษฐกิจแต่มันก็มีผลต่อเนื่องไปถึง ภาคธุรกิจ แล้วก็ตัว ความเชื่อมั่น งั้นถ้าเราดูตัวเลขในระดับจุลภาคในจีนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจก็ดีความเชื่อมั่นของ ผู้บริโภคก็ดี ราคาอสังหาริมทรัพย์ก็ดีเนี่ยมันปรับลงโดยตลอดแล้วที่สำคัญก็คือว่าอัตราการว่างงานเนี่ย เริ่มปรับสูงขึ้น ตัวเลขที่เป็น headline ตอนนี้ก็คือเรื่องของ การว่างงานของคนในวัยหนุ่มสาว ก็คือนักศึกษาที่จบมหาวิทยาลัยมาไม่สามารถหางานได้ เราจะเห็นข่าวใช่ไหม ต้องไปช่วยพ่อแม่ทำงาน
อ่า
รับจ้างเงินจากพ่อ แม่
full time
เป็นคนเฝ้าบ้าน <laughs> อะไรแบบนี้นะครับแล้วถ้าเราดูตัวเลขก็ตกใจนะประมาณ 21% นะก็คือ1ใน 5 1 ใน 5ของคนที่จบมาไม่สามารถที่จะหางานได้ ก็แสดงว่าตัวภาคธุรกิจจีนเองเนี่ย ก็ถูกกระทบมากเลย แล้วก็เลยคล้ายๆกับว่ามันเป็นประเด็นที่ทุกคนก็ห่วง แต่นี้เราก็รู้ว่าจีนเขาเก่งเรื่องกระตุ้นใช่ไหม AR อะไรก็จะกระตุ้นอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแต่ว่าก็มีความห่วงใยว่าไอ้คราวนี้ นะทั้งที่นี่เขาก็เปลี่ยนผู้ว่าธนาคารกลางไปแล้วนะ
ใช่ครับ
คุณยี่กังก็เข้าใจว่า retire นะอายุ65ก็มีคนใหม่มา ก็เนี่ยเขาก็คงจะคิดว่าก็คงจะต้องกระตุ้นในการใช้จ่ายมากขึ้นแล้วก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอะไรก็ว่าไป แต่จริงๆแล้วก็มีนักวิเคราะห์หลายคนซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าไอ้ข่าวนี้เนี่ยปัญหาของจีนเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของไอ้ความอ่อนแอของการใช้จ่ายที่ต้องการการกระตุ้นนะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่ต้องการการแก้ไขนะ เมื่อกี้คุณนี้พูดถึงอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม ที่ขยายตัวมากเลยงั้นเราจะสังเกตเลยว่าปัญหาหลักๆมันอาจจะมาในเรื่องของความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
ของจีนเองนะครับ ที่สินค้าที่เคยส่งออกได้ขณะนี้อาจจะแข่งขัน สู้ประเทศอื่นไม่ได้ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว ปัญหาหนี้ ในภาครัฐบาลท้องถิ่น ที่สมัยก่อนเป็นพระเอกเลยใช่ไหมกู้หนี้ในประเทศมาใช้จ่ายเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน แล้วตอนนี้ภาระหนี้ก็เยอะขึ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ ที่กู้เงินภายในประเทศมาลงทุนเป็นโครงการปัญหาหนี้ของสองสถาบันนี้ก็คือรัฐบาลท้องถิ่นกับตัวบริษัทอสังหานี่ก็เป็นประเด็นใหญ่ที่จะต้องแก้ไข ขณะเดียวกันความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจของภาคประชาชนก็อ่อนแอลง เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะต้องการวิธีการแก้ไขปัญหา ที่จะต้องเข้าไปในโครงสร้างมากขึ้นเพราะว่าคล้ายๆกับประเทศเรานะ แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย ปัญหาหนึ่งที่จีนกำลังประสบอยู่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรนะ ที่คนในวัยสูงวัยเนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็คนในวัยทำงานเนี่ย เริ่มจะต้องมีภาระหนักขึ้นในการดูแลผู้ที่สูงวัย ในการเป็น impact ของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรเนี่ยก็อีกเป็นอีกอันหนึ่งที่ต้องการตัวนโยบายเข้ามาดูแล หมายถึงการ up skill นะ up skill พวกแรงงานที่มีอยู่เนี่ยให้สามารถทำงานในระดับที่สูงขึ้นได้ งานที่ผมห่วงตอนนี้ก็คือว่าปัญหาชะลอตัวตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องชั่วคราวนะ ที่มันจะแก้ไขได้โดยการกระตุ้นนะการกระตุ้นการสร้างหนี้เนี่ย
อืม
แต่มันอาจจะเป็นปัญหาที่ต้องการการปฏิรูปในเชิง reform นะ ทั้งในเรื่องของการแก้ไขหนี้รัฐบาลท้องถิ่น การอาจจะต้อง reform อสังหาก็คือจะต้องปิดบ้างอะใช่ไหม บริษัทอสังหาที่นี่เยอะๆเนี่ยอันนี้เขาก็ยังไม่มีทำอะไรกันมาก แล้วก็รวมถึงปัญหาเรื่องความสามารถในการแข่งขัน ของจีนเอง ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่จะใช้เวลาแต่นี้ถ้าเราดูเนี่ยจีนตอนนี้เป็นเศรษฐกิจอันดับ2ของโลกใช่ไหม ถ้าเขาใช้เวลาในการแก้ไขประเทศเขาเนี่ยมันก็จะทำให้ contribution ของเขาต่อเศรษฐกิจโลกเนี่ยก็จะอ่อนแอลง ก็จะกระทบไปทั่วเลยของเรานี่ชัดเจนเลยเพราะเราก็ พึ่งการนำเข้าจากจีนพึ่งการส่งออกจากจีน พึ่งการส่งออกไปจีนเพื่อนำไปทำ ผลิตภัณฑ์ต่อไปพึ่งการท่องเที่ยวจากจีน งั้นเนี่ยถ้าเผื่อเศรษฐกิจจีนจะรอเนี่ยผลกระทบของเราจะมีมากเลย พอดีเมื่อสัก 2-3 วันก่อนไปเห็นข้อมูลเข้าว่านักท่องเที่ยวจีนนะ คือของเรามีประมาณ 12.5 ล้านคนนะที่เข้ามาประเทศไทยช่วงครึ่งแรกของปีนี้เนี่ย แต่ถ้าดูเฉพาะประเทศจีนเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นตัวหลักเลยใช่ไหม นักท่องเที่ยวจีนเข้าไทยเนี่ย
ใช่ครับ
มาดูแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึง มันลดลงไปกว่าระดับปี 2019 นะซึ่งเป็นระดับก่อนโควิดเนี่ย 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆสมัยก่อนเคยเข้ามา100 คนตอนนี้เข้ามาประมาณแค่40 คนเองทั้งปีนะที่ประมาณการอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลย คล้ายๆกับว่าดูแล้วเนี่ย มันยังไม่สามารถที่จะคือดูแล้วเนี่ยถ้าเศรษฐกิจจีนเกิด ชะลอมากไปกว่านี้เนี่ยประโยชน์ที่เราคิดว่าจะได้นะ จากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวที่ประเทศจีนเนี่ยก็อาจ จะไม่มาอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมห่วงว่า คราวนี้มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับการกระตุ้นโดยการเร่งลงทุนเร่งอะไรนะอย่างที่เขาเคยทำกัน แต่มันอาจจะเป็นเรื่องของ ต้องปรับโครงสร้างบางอย่างครับ
อืมแต่จริงๆเขาแค่ชะลอใช่ไหมครับอาจารย์คือไม่ถึงขั้นเป็นวิกฤตย่อมๆขนาด
ชะลอครับตอนนี้ก็คือตัวเลข
นั้น
year on year เนี่ยยังประมาณ 6% นะ
ครับอืม
ไตรมาส 2นะเทียบกับปีที่แล้วแต่ปีแล้วเป็นปีโควิดอะถูกไหม
ครับ
ยังมี zero covid policy อยู่เลยเพราะฉะนั้นมัน 6% มันก็ nothing อะถูกป่ะเพราะมันมาจากฐานที่ต่ำมากๆเลยใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าดู Q on Q เนี่ยมันชัดเลยว่าโมเมนตัมจากไตรมาสที่ 1เนี่ย
อืม
มัน 0.8% นั่นก็จะไม่ผิดนะ มันก็เลยชะลอตัวลงครับ
ครับ
ก็ต้องใช้คำว่าเป็นลักษณะของการซึมยาวนะครับ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย เศรษฐกิจจีนตั้งแต่เปิดเมืองเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเหมือน square root นะครับคุณอีก คือมันดิ่ง มันเรียกว่ามันปักหัวขึ้นนะฮะชัดเจนในไตรมาสที่1ถ้าคุณอีกจำได้เนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยตัวเลขดีมากนะครับตอนเปิดเมือง แต่ว่ามันมาเรียกว่า ซึมลงนะครับตั้งแต่เนี่ยไตรมาสที่2ตัวเลขที่ออกมาที่คุณอีกเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันชัดเจนนะครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้ฟื้นต่อเนื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดคุยกับคนจีนคนจีนก็จะบอกว่ายังไงเศรษฐกิจตอนนี้ก็ดีกว่าปีที่แล้วตอนปิดเมือง เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถจะกลับไปฟื้นเหมือนยุคก่อนโควิดได้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยภาพใหญ่ก็คือมันมีแผลเป็นทางเศรษฐกิจอยู่หลายแผล แผลแรกนะครับก็คือเรื่องของวิกฤตภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งเราบอกว่ามันก็ยังทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยซึมยาวนานมานะครับมันก็ยังไม่ฟื้นในภาคอสังหาซึ่งเป็นภาคที่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ ของ GDP จีนนะครับ เราจะเห็นว่าตอนที่ล็อกดาวน์แผลเป็นที่2ก็คือการล้มหายตายจากของ SME มันก็ยังไม่ฟื้นกลับมาเต็มที่นะครับเพราะว่าร้านอาหารภาคบริการที่ปิดไป นะครับหลายแห่งก็ยังไม่กลับมา แล้วก็แผลเป็นที่3เนี่ยมันก็คือบรรยากาศความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจความเชื่อมั่นของนักลงทุน อันนี้มันก็มีทั้งเรื่องสงครามการค้านะครับแล้วก็ทั้งเรื่องของ นโยบายที่รัดกุมเคร่งครัดมากขึ้นของรัฐบาลของสีจิ้นผิงต่อภาคเอกชน ก่อนหน้านี้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงอย่างตัวอย่างภาคการส่งออกของจีนเนี่ยก็เนื่องจากเศรษฐกิจโลกเองก็ไม่ค่อยดีนะครับ สงครามยูเครนก็ยังมีอยู่ ภาคการส่งออกก็ยังไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ดูเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลายอย่างนะครับมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยไม่สามารถจะกลับไปฟื้นได้เหมือนกับช่วงก่อนโควิดนะครับ คนจีนเขาบอกว่าโปลิตบูโรนี่พูดได้ถูกต้องทุกอย่าง แล้วก็พูดได้ทุกอย่างที่ทุกคนอยากฟัง นะครับในความหมายว่าพูดปัญหาเศรษฐกิจจีนได้ตรงจุดมากนะครับบอกว่ามีปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์มีปัญหาการบริโภคยังไม่ฟื้นปัญหาการขาดความเชื่อมั่นของภาคเอกชนเขา list นี่ที่เราคุยกันนี่ครบหมดทุกปัญหาเลยนะครับคุณเอก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนบอกว่าโอ้ประชุมนี่ตรงจุดตรงใจแต่ประเด็นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกเขาไม่เห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม
อืม
นะครับตลาดเนี่ยคาดหวังว่าจะมีการอัดฉีดมีกระสุนนะครับมีนโยบายที่เป็นรูปธรรมแต่ว่าสิ่งที่เห็นจากการประชุมโปลิตบูโรเนี่ยนะครับมันเป็นการ
อืม
ไล่ปัญหาให้ฟังว่ามีปัญหาอะไรปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วก็จะสนับสนุนการบริโภคนะครับจะกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างตรงจุดแต่ว่ายังไม่มีที่ออกมาเป็นมาตรการที่เป็นรูปธรรม นะครับเราก็หวังนะครับว่าอีกไม่นานเนี่ยรัฐบาลน่าจะต้องพยายามออกอะไรที่เป็นรูปธรรมมา support สิ่งที่แถลงออกมานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่น่าสนใจมากในการประชุมโปลิตบูโรเนี่ย
อืม
ก็คือในเรื่องของมาตรการเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยเขาเน้นภาคอสังหาริมทรัพย์เป็นพิเศษนะครับคุณเอก สะท้อนว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเข้าใจนะครับว่าปัญหาของภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นปัญหาหลักแล้วก็สำคัญอันหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะฟื้นกำลังวังชากลับมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าน่าจะมีนโยบายผ่อนคลายในภาคอสังหาอันนี้ชัดเจนแล้วก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากนะครับจากตัวของการประชุมโปลิตบูโร อีกตัว message หนึ่งที่ออกมาจากการประชุมโปลิตบูโรเนี่ยก็คือการพยายามจะฟื้นภาคการบริโภค นะครับซึ่งก็มีการระบุชัดเจนนะครับว่าพูดถึงภาคเทคโนโลยี พูดถึง เรื่องของภาคการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับก็จะเห็นว่าเรื่องพวกนี้ก็จะยังเป็นจุดเน้นนะครับในการที่จะต้องฟื้นภาคการบริโภค ของจีนเนี่ยให้ได้นะครับ ก็อันนี้ก็ต้องเรียกว่า โปรอย่างที่ครับ ตรงจุดตรงใจแต่ยังไม่เห็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมออกมาซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับวิเคราะห์แล้วก็มีความเข้าใจนะครับว่ามันคุมอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ฟื้นเท่านั้นเอง <laughs> ก็คือว่ามันซึมยาว
อืม
นะครับแต่ว่าโดยสภาพว่าโอ้มันไม่ได้เป็นจุดที่เสี่ยงเหมือนกับเมื่อตอนที่เกิด Evergrande ใหม่ๆนะครับจุดตอนนั้นน่ะเสี่ยงที่สุดใช่ไหมครับคุณอีกคน
ครับ
ถามว่าเอ๊ะมันจะลามไหมมันจะอะไรไหมณเวลานั้นน่ะเป็นเวลาที่เสี่ยงที่สุดตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน้อยคนมากนะครับที่จะกังวลว่ามันจะปะทุกลายเป็นวิกฤตใหญ่โตนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยรัฐบาลจีนก็ผ่อนคลายเรื่องของเพดานการกู้นะครับผ่อนคลายเรื่องสินเชื่อผ่อนคลายนโยบายอสังหาเนี่ยไปมากแล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ที่เขากังวลก็คือมันไม่กลับมานะครับอย่างที่คุณอีกบอกการลงทุนในภาคอสังหาริมทรัพย์ราคาอสังหาริมทรัพย์อะไรเหล่านี้ มันยังไม่กลับมาซึ่งมันก็กระทบนะครับกับเศรษฐกิจทั้งหมดเพราะว่าภาคอสังหาเมื่อกี้ผมบอกแล้วเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงของ GDP จีนนะครับบางคนบอกร้อยละ15ถึงร้อยละ30แล้วมันก็เกี่ยวโยงกับ supply chain ในหลายอุตสาหกรรมของจีนนะครับ ดังนั้นอันนี้นะครับ ก็คิดว่าคงไม่ได้กังวลว่าจะเกิดเป็นความเสี่ยงเชิงระบบใหญ่โตอะไรนะครับ จริงๆแล้วในคำแถลงของโปลิตบูโรเนี่ยเขาพูดชัดเจนเลยนะครับว่าจะต้องกลับมาฟื้นตลาดหุ้นนะครับ <laughs> มีการพูดชัดเจนถึงตลาดทุนนะครับซึ่งก็ส่งสัญญาณรัฐบาลจีนเนี่ยก็คงเห็นนะครับภาพของปัญหาความไม่คึกคักของเศรษฐกิจและบรรยากาศความไม่เชื่อมั่นนะครับของนักลงทุนนะครับ
อืม
ตัวฮั่งเส็งนะคะ เรามาดูใน time frame นะคะ ที่เป็น time frame month เราจะเห็นตรงนี้จบ cycle ใน time frame month ทำ1ย่อ2นะคะ แล้วก็ใน time frame ที่เป็น time frame daily chart นะคะ ก็ แนวตอนนี้ยังคง sideway ในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave 2อยู่นะคะ แนวที่เป็นแนว break หัว wave 1จะอยู่ที่ 22,693 ค่ะ ก็รอให้ break หัว wave 1ก่อนนะคะ ถึงจะมองเป็นการขึ้น wave 3 ตอนนี้ก็ยังอยู่ก้นของ wave 2อยู่ค่ะ